อุ้ยซานซานเข้าไปซาน
ศึกตัดสินระหว่างหนักกว่ากับสูงกว่า ฟิวประตูขาวปะทะบิวราชภัฏ
โอเคชื่ออะไรครับ
บิวราชภัฏครับ
บิวราชภัฏ ฟิลประตูขาวโอเคสามนาทีนะครับถ้าคู่ต่อสู้หันหลังอย่าโจมตีอย่าเล่นท้ายทอยอย่าเล่นอย่าเล่นที่หลังแล้วก็อย่าหันหลังให้คู่ต่อสู้ด้วย ใครใครเว็บเว็บ นี่เอาไว้อยู่นะนี่ สาน้อยอยู่นะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยซานซานเข้าไปซาน
เฮ้ยใจเย็น
กันให้ดีนะทางนี้ จับอ่า เทไปดี
พยายามให้อยู่ตรงกลางดีกว่าแถวตรงกลางมันไม่ลื่น
โอ้
น้องช่วยกันขอบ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 ลื่นน้ำ
ไหวไหมไหวไหมเช็คดิ โอเคลื่นลื่น
น้องน้องขอบขอบ โอ้ย ลื่นมันลื่น
ตรงนั้นลื่นไม่ไม่ไม่ถ้าดูถ้าเช็คเขาก่อนถ้าเขาไหวก็ลุยลุยต่อเลย
น้องกรรมการสามารถจะเบรกจะแพ้ได้เลยนะปล่อยไม่ได้นะนักมวยถามมันสู้มันไม่สู้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
ไม่ได้คิดเลย โอ้ยลืมถ่ายคลิป ลืม
โอเคแยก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  เออเบรกก่อนเบรกเบรกเบรก
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วแหละ โอ้ เป็นไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงบ้าง
สนุกครับ
มันมันดีนะ
มันครับ
แต่มันลื่นไปหน่อยใช่ไหมก็เลยก็เลยลื่นล้มหลายที โอเคโอเคฟิลฟิลเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้อยู่ประมาณแถวตรงกลาง
เป็นไงบ้าง
มันมันไม่ลื่น
ไม่พี่จะไม่มาฝั่งนี้นะพี่เขาเลื่อนเลย
โอเคขอโทษขอโพยกันด้วยนะ โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อย